สวัสดีครับ จอมินิมิลเลนเนียมออโต้สาขาหาดใหญ่นะครับ วันนี้จอมจะมารีวิวรถ MINI ACEMAN กันครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าคาดการณ์ว่าน่าจะขายดีที่สุดในช่วง Motorshow สองพันยี่สิบห้า นี้เลยนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ มาเริ่มกันที่สเปครถก่อนเลยนะครับ MINI ACEMAN นะครับ เป็นรถไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิ่งได้ระยะทางอยู่ที่ สี่ร้อยหก กิโลนะครับ ความจุแบตเตอรี่จะอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดสอง กิโลวัตต์อาวนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดชาร์จ เอ ซี เนี่ยจะอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ครับ แล้วก็ ดี ซี เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ จะเห็นว่าโลโก้ตัวใหม่เนี่ยเปลี่ยนโฉมไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ ก็จะได้สีดำนะครับคำว่ามินิก็จะเป็นสีทองนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับตัดกับสีตัวรถมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะครับ ผมอยากจะบอกว่าเปลี่ยนลายได้ทั้งหมด สาม แบบเลยนะ อ่า และในส่วนของไฟหลังด้วยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมด สาม แบบเลยนะครับ คุณลูกค้าจะไม่เบื่อกับการใช้ไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายนะครับ เพราะว่ามีตั้ง สาม แบบนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายด้านหลังนะครับ จะบอกว่าโลโก้เนี่ยค่อนข้างใหญ่มากเลยนะทุกคน นี่ดูมือผมนี่เท่ากับมือเลยนะครับแล้วก็คำว่า Cooper เนี่ยจะไม่มีในตัว Mini ACEMAN แล้วนะครับ จะมีคำว่า ACEMAN แล้วก็ S อยู่ด้านหลังเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิด S สีเหลืองเนี่ยก็จะเป็น Mini Electric นะครับทุกท่าน พร้อมกับเซ็นเซอร์หน้าแล้วก็เซ็นเซอร์หลังนะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝาท้ายได้เลยครับ นี่ผมบอกเลยว่าค่อนข้างกว้างกว่าตัวเดิมยกเลยนะครับ ตากล้องเข้ามาได้เลยนะครับ เราก็จะแถมสายชาร์จให้นะครับ อ่า แล้วก็ย้ำนะครับในช่วง Motorshow เนี่ยสองพันยี่สิบห้า เนี่ยเราให้ wall box กับประกันชั้นหนึ่ง สอง ปีด้วยนะนะครับ ค่อนข้างลึกเลยนะครับข้างหลัง
Wow.
ในส่วนของลายล้อแม็กนะครับก็จะเป็น trim อย่างนี้เลยครับ ตัดกับขอบสีทองนะครับ โคตรสวยผมบอกเลย แล้วก็ในส่วนของยางนะครับจะเป็นขอบ สิบแปด นะครับ ใช้ยาง อี วี ครับ ในส่วนของด้ามจับนะครับ ค่อนข้างเรียบเลยนะครับ คล้ายๆกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่ทุกคนรู้จักกันนั่นเองนะครับ เราสามารถใช้คีย์การ์ดแตะแล้วก็เข้าประตูได้เลยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้กุญแจรถก็ได้นะครับ ในส่วนของไฟนะครับ ก็จะมีโลโก้มินิอยู่ทั้งหมดฝั่งคนขับกับฝั่งคนนั่งเลยนะทุกคนสวยมากตัวใหม่ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันครับ ในส่วนของภายในนะครับ เราก็จะได้เบาะไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะครับ อ่าผมบอกเลยว่า Mini ACEMAN เนี่ยคุ้มมากได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วย แล้วก็ตากล้องชูไปเลย เราได้ลำโพง Harman Kardon ด้วยนะครับ ซึ่งมีในรถราคาแพงๆเลยนะ ผมบอกเลยโคตรดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ Mini ACEMAN มีนะครับ ก็คือหลังคา Panoramic Glass Roof นะครับ เดี๋ยวผมจอมเปิดให้ดู นี่ ในส่วนของหลังคานะครับ ก็จะเป็นกระจกแก้วเต็มใบเลยนะครับ อ่าอยากจะบอกว่านี่ทุกคนมี Ambient Light ด้วยนะ โคตรสวย ผมบอกเลยกลางคืนเนี่ยชัดมาก และ Ambient Light บวกกับภายในรอบคันนะ โคตรสวย ในส่วนของหน้าจอนะครับ หน้าจอจะเป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี นะทุกคน ซึ่งหน้าจอ โอ แอล อี ดี เนี่ยมินิเขาแจ้งว่า ตอนนี้ รถยนต์เนี่ยในวงการรถยนต์เนี่ยยังไม่มีหน้าจอ โอ แอล อี ดี เลยนะ ผมบอกเลยว่าชัดมาก ดูสิ ทัชสกรีนลื่นปื๊ดทุกคน แล้วก็หน้าจอเนี่ย Full เอช ดี แน่นอนนะครับ ในส่วนของมินิเนี่ยจะมีโหมดการขี่อยู่ด้วยกันประมาณ เจ็ด โหมดนะครับทุกคน เริ่มมาที่โหมดที่ หนึ่ง ก็คือโหมด Crawl นะครับ เป็นสีฟ้าอย่างนี้ แล้วก็โหมด Go Kart นี่ผมบอกเลยขับสปอร์ตมากเลยนะโหมดนี้ แล้วก็โหมด Green นะครับ จะเป็นโหมดประหยัดพลังงานนะครับทุกท่าน แล้วก็โหมด Personal โหมด Personal เนี่ยก็จะเป็นโหมดเกี่ยวกับโหมดของเราเอง ทุกคนก็จะเปลี่ยนรูปภาพ หรือว่าเปลี่ยน Ambient Light ในหน้าจอได้เลยนะครับ แล้วก็โหมด Vivid เนี่ยก็จะเป็นโหมดเกี่ยวกับเสียงเพลงนะทุกคน เวลาเราเปลี่ยนเพลงเนี่ย Ambient Light ก็จะเปลี่ยนไปตามทำนองเพลงฮั่นเนี่ยเจ๋งปะล่ะมินิเนี่ยไม่ธรรมดานะผมบอกเลย แล้วก็โหมด Timeless นะครับ โหมด Timeless ก็จะเป็นโหมดเกี่ยวกับย้อนยุคนิดนึงนะครับ แล้วก็โหมด Balance โหมด Balance เนี่ยก็จะเป็นโหมด Relax Relax ผ่อนคลายผ่อนคลายนะครับ ซึ่ง Sunroof เขาก็จะปิดให้เองนะครับ อารมณ์เหมือนเราอยู่ในที่มืดๆไงแบบผ่อนคลายผ่อนคลายนะครับ แล้วก็มาในส่วนของโหมด Trail โหมด Trail ก็จะเป็นโหมดเกี่ยวกับลุยนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่านี้คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมทุกคน แต่ถ้าเกิดเราอยู่ในจุดที่รถเอียงอ่ะเขาก็จะบอกเปอร์เซ็นต์เรานะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเอ่อลัติจูดนะครับว่าแสดงว่าเราอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับอ่า แล้วก็ดีไซน์มินิเนี่ยเอ่อบางอย่างเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปควบคุมที่หน้าจอซะเป็นส่วนใหญ่เขาก็อยากให้เราสัมผัสกับตัวรถเนาะก็จะมีปุ่มสตาร์ทบิดซ้ายขวาตรงนี้ ในส่วนเกียร์ก็จะกดตรงนี้นะครับทุกท่าน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Ambient Light เอ้ย Wireless Charge โทษทีครับ Wireless Charge เนาะ แล้วก็มินิเนี่ยออปชันเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคนก็คือโหมดช่วยการขับขี่เนี่ยค่อนข้างมีมาให้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบการเชื่อเตือนการชนหน้า ระบบเตือนเมื่อรถออกจากเลนนะครับ ระบบเตือนเมื่อเปลี่ยนเลน การแจ้งเตือนขณะลงรถนะครับ โอ้โห ถ้าทุกคนที่เล่นรถมินิเนี่ย ผมบอกเลยว่า ในโหมดฟังก์ชันพวกนี้เนี่ยมินิยังไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับ ผมคิดว่าใน MINI ACEMAN ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยให้มาจัดเต็มแน่นอนนะครับ โดยที่ไม่ต้องเป็นห่วง และผมบอกเลยว่าช่วงล่างนิ่มมาก ดีกว่าเดิมเยอะเลยครับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันครับ เรามาดูในส่วนของข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังเนี่ย โอ้โห ผมบอกเลยว่า จอมาสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ อ่า ก็เฮดรูมเหลือๆนะครับทุกท่าน สบายนะ อันนี้จอมยังไม่ได้ปรับเบาะข้างหน้าเลยนะครับ อันนี้เบาะที่จอมนั่งเมื่อกี้เลยนะครับ ถือว่านั่งได้นะ สบายๆเลย แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะมีจุดชาร์จให้ สอง จุดนะครับ อ่า แล้วก็จะมีที่วางน้ำให้ หนึ่ง แก้วนะทุกคน ผมบอกเลยว่ามินิเนี่ย ทำได้ออกมาค่อนข้างดีเลยนะ ในราคานี้นะครับ เดี๋ยวไปฟังโปรโมชั่นนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง ก็ในช่วงมหากรรมแห่งการขายรถอย่างนี้นะครับ ก็คือ Motorshow สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่งานจะเริ่มในวันที่ ยี่สิบหก นะครับ แล้วก็จะหมดในวันที่ หก เมษายนนี้นะครับ มินิเนี่ยเราจัดเต็มเลยนะครับ ใน MINI ACEMAN นะครับ รับประกันรับไปเลยครับ ประกันชั้นหนึ่งฟรี สอง ปีนะครับ แล้วก็ wall charge มูลค่า เจ็ดหมื่น บาทนะครับ ไปติดให้ที่บ้านเลย ถ้าเกิดท่านใดสนใจเนี่ยแวะเข้ามาที่โชว์รูมมินิมิลเลนเนียมออโต้สาขาหาดใหญ่ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องขึ้นไปกรุงเทพเนาะก็ได้โปร Motorshow เหมือนกัน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ ขอบคุณครับ